ยักษ์ใหญ่ T-S เก้าศูนย์สวัสดีพี่เพื่อนๆนะคะ ตอนนี้เจ้าของเราก็เปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะ เปลี่ยนเข้ามาตรงนี้แล้ว พอตรงนู้นเสร็จแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วเป็นควน อันนี้ก็ควนอันนี้เขาเรียกว่าควนล้อม เพราะว่าเหตุผลที่เรียกว่าควนล้อมเพราะว่า ควนก็ล้อมรอบ <laughs> ล้อมรอบเลยค่ะล้อมรอบเลย แล้วตรงนี้ข้างล่างนี่น้ำแห้งมากเลยจริงๆเป็นขุ่นกลุ่มน้ำนะคะ ตรงนั้นน่ะช่วงหน้าฝนน้ำเต็มเลย เจ้าของเราก็วิ่งมาได้ต่อสามตูดละ เราก็ตามมาทีหลังนะ ด้วยความที่ ช้านิดนึง แปลงนี้ก็คือเขาตัดระหว่างต้นเรียบร้อยแล้วเหมือนกัน ก็ตัดในส่วนอย่างเดียว ไม่ต้องซอยนะคะ แปลงนี้ก็กว้างก็เยอะ แต่ว่าพวกต้นเห็บหมาเนี่ยจะเยอะ แต่หญ้าจริงๆเป็นหญ้าพวกนี้นี่นะคะ หญ้าเนี่ยมันไม่หนามาก จริงจริงตัดก็ตัดแต่ต้นพวกเนี้ย ต้นเห็บหมาค่ะ ขอโทษนะคะ เสียงจะเปลี่ยนนิดนึง ไม่ค่อยสบาย <laughs> นั่นจมูก อากาศมันเปลี่ยนค่ะ ครูคนขับเป็นอะไร เกิดอะไรขึ้น อะไรเรา
สายพานขาด
สายพานขาดนะคะ เราเพิ่งตามมา ของมันขาดได้คิดเลยมากดิ ต้องทำหาไม้ค้ำก่อนนะคะ สายพานขาดพอดีเราตามมา เมื่อตะกี้ก็โดนไม้ เหวี่ยงใส่หน้าทั้งที่ปกติไม่เคยโดนค่ะเฉียวเต็มเลย ไม่เฉียวโดนเต็มเลยค่ะ ลากไม้ลากไม้ คือ ตามมานิดนึง แล้วก็มันอยู่แช่งจริงปกติเฮ้ยอันตรายกว่านั้น <laughs> ไม่เคยโดน วันนี้โดนเฉยๆนะคะ ด้วยความที่มันเป็นแบบ ต้นพวกนี้ค่ะเห็บหมาเยอะแล้วแล้วแล้วเง่ามันข้างล่างอ่ะมันมันใหญ่ ตัวยักษ์ก็ฟันไปนะคะมันก็เหวี่ยงมาเราไม่ได้ตั้งใจ เป็นสายพานขาดนะ สภาพน่าจะนานเลย สภาพน่าจะเริ่มนานแล้ว ยุงเยอะด้วยนะแบบนี้สายพานอยู่สายพานตรงนี้นะคะ ตรงนี้ที่ขาดลง แต่ภาพเหมือนกับเออ มันไหม้มันร้อนมันอะไรเงี้ยค่ะ เพิ่งเดินตามมานะสายพานขาดเฉย
มันก็แตก
อะไรนะ
ตัวนี้ก็แตก
อ๋อแตกเหรอ โมเล่แตกได้ไง
อืมตัวนี้มันแม่ที่พาสายพานขึ้นสายพาน
เออ
มันดังยิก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 
โมเล่ใช่ไหม อ๋อนี่ค่ะโมเล่มันแตกนะคะตอนนี้มันเลยทำสายพานขาด ก็คือ มันก็พูดยากนะเพราะว่าพี่คนขับเขาอยู่ข้างบนเขาไม่ได้ดูแล้วก็มันก็หลายเรื่องอยู่ ก็เนี่ยนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราให้พี่คนขับแกจัดการก็เปลี่ยนก็ต้องไปจัดการซื้อตัวนี้ใหม่แล้วก็สายพานมาใหม่ วันนี้เจ้ายักษ์น่าจะต้องได้พักซะแล้ว
ทำอะไร
โอเคค่ะเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้านะคะยักษ์ใหญ่เช็คก็ศูนย์ขอบคุณเพื่อนๆที่กดติดตามนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะถ้าชอบคลิป ตอนนี้เดี๋ยว เราดูอาการเจ้ายักษ์แป๊บนึงนะคะมีอะไรเดี๋ยวอัปเดตเป็นค่ะ ยักษ์ใหญ่เช็คเก้าศูนย์สวัสดีค่ะ